ยินดีต้อนรับเข้าสู่นางฟ้าพยากรณ์ ทุกสรรพสิ่งนั้นเป็นเพียงภาพลวงตา มีแต่ความรักเท่านั้นที่เป็นเรื่องจริง ก่อนอื่นเลยต้องขอกราบขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่าน ทุกๆการสนับสนุน ทุก Subscribe ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ เป็นกำลังใจดีๆ ให้กับมี่ในการที่จะทำช่องต่อไป สวัสดีค่ะ ชาวตุลนะคะ ลัคนาตุลราศีตุลและคนที่เกิดในเดือนตุลาคมทั้งหมดเลยนะคะ นี่เป็นการดูดวงความรักนะคะ หลังเทศกาลวาเลนไทน์หรือครึ่งเดือนหลังของเดือนกุมภาพันธ์ มาดูซิว่าความรักของคุณจะเป็นเช่นไร ขอพลังงานชาวตุลลัคนาตุลราศีตุลหรือคนที่เกิดในเดือนตุลาคมนะคะ พลังงานของคุณ Eight of Coins นะคะ เป็นพลังงานความรัก ความสดใสตะมุตะมินะคะ เป็นการเริ่มต้นนะคะ อะไรใหม่ๆในชีวิต ด้วยความสดใสสดชื่นนะ พลังงานของคุณดีมากๆเลยนะคะ ทีนี้ความรักของคุณเป็นยังไงบ้างคะ หลังเทศกาลวาเลนไทน์ Six of Cups เป็นพลังงานการวนกลับมาเจอกันของเพื่อนเก่า คนรักเก่า หรือคู่แท้ที่ตามข้ามภพข้ามชาติมาจากอดีตชาติก็ได้ จะมีการวนกลับมาเจอกันนะคะ พลังงานเก่าๆ โอ้ เด้งออกมาเลย อัศวินเหรียญนะคะ อัศวินเหรียญ เขาหรือเธอคนนี้จะเป็นคนนิ่งๆ เงียบๆ เป็นคนไม่ค่อยพูดนะคะ เป็นคนที่สุภาพ เด้งออกมา King of Wands เป็นคนที่ขยันทำงานนะคะ มากๆเลย เป็นคนที่มีตำแหน่งสูงนะคะในที่ทำงาน อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานก็ได้ เป็นเจ้านาย เป็นรุ่นพี่ที่ทำงานก็ได้นะคะ Five of Coin 5 เหรียญ ที่ผ่านมาคุณมีความรักที่ support กันและกันนะคะ จะไม่มีความรู้สึกที่ขาดแคลนและโหยหาเลย ที่ผ่านมาคุณอาจจะมีความรู้สึกโหยหาและขาดแคลน แต่เมื่อคุณเจอเขา คุณจะถูกเติมเต็มความรู้สึกที่โหยหาขาดแคลนทั้งหมดนะคะ The Chariot ออกมาบอกว่าใช่เลยนะคะ ที่มี่พูดมานะคะ เป็นความรักที่ดีต่อใจนะคะ เป็นความรักที่เติมเต็มให้แก่กันและกัน ในบางพลังงานอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาหรือต่างศาสนาก็ได้ หรือเป็นคนไทยที่อยู่ไกลอยู่ต่างประเทศก็ได้ Page of Coin เป็นพลังงานเด็ก มีอายุที่ต่างกันนะคะ คุณและเขา ถ้าไม่มีอายุที่ต่างกันมากๆ ก็อาจจะเป็นพลังงานแบบมีนิสัยเด็กๆ มีความสดใสสดชื่นร่าเริงนะคะ ก็ได้นะคะ เป็นคนที่ มีโลกที่สดใส เป็นคนที่ทำอะไรก็มีแต่ความหวังในชีวิตมากๆ คือเป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วแบบสดชื่นอะ ชีวิตเติมเต็มไปด้วยแบบ ความสุขความหวัง การที่จะแบบ มีความสุขกับการเริ่มต้นใหม่อะไรตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย มีความสดใหม่ในตัวเองอะไรประมาณนั้นนะ Wheel of Fortune ความรักของคุณและเขาเป็นพรหมลิขิตนะคะ ที่จัดสรรนำพาให้มาพบกัน เป็นคู่ที่ใช่ เจอกันในเวลาที่ใช่ อะไรเอ่ย The Hangman เป็นความรักที่รักนะ แต่ไม่แสดงออกนะคะ รักนะ แต่ยังไม่พูดนะ รู้หมดแหละนะคะ ว่าเธอรักฉัน ฉันรักเธอ แต่ยังไม่พร้อมที่จะพูดนะคะ นี่ Temperance จะมีการเปลี่ยนแปลงในตัวเอง อาจจะมีอาการเขินอาย ยังไม่อยากบอกความรู้สึก แต่ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น Queen of Cup เพราะว่ารักมาก เป็นคนที่รักที่สุด เป็นคนที่อยู่ในใจ เป็นคนที่คาดหวังว่าจะได้ใช้ชีวิตด้วยกันนะ ก็เลยจะมีการเปลี่ยนแปลง Hermit นะคะ จากเป็นคนที่ไม่ค่อยพูด เป็นคนที่ชอบอยู่คนเดียว เป็น introvert ก็อาจจะมีการยอมเปลี่ยนแปลง ยอมปรับจูนเข้าหากันก็ได้ Empress นี่ไง มีพลังงานความรักความอบอุ่นความอ่อนโยนเกิดขึ้น ความสุขสมหวัง เธอผู้เป็นที่หนึ่งในดวงใจ เธอผู้เป็นเหมือนกับ คนที่ตามหามานาน Queen of Cup Empress Two of Coin นะคะ นี่เลย มีความเป็นคู่เกิดขึ้นนะคะ เกิดมาคู่กันนะ จะมีการพัฒนา balance พลังงานหยินหยางนะคะ อะไรที่นี่เลย Temperance กับ Two of Coin เห็นไหมว่ามันมีการพัฒนา มันมีการเปลี่ยนแปลง อะไรก็ตามที่ ไม่เคยทำจะได้ทำ อะไรก็ตามที่ไม่เคยเป็นจะได้เป็น ถ้าเป็นคนที่ไม่ค่อยพูด เป็นคนที่ introvert ชอบอยู่คนเดียว จะมีการปรับเปลี่ยนพลังงาน เมื่อเจอเขาและเธอ เธอผู้มาเปลี่ยนแปลงชีวิตฉัน นะคะ ให้ฉันเป็นคนที่ลุยในความสัมพันธ์ ให้ฉันเป็นคนที่เปิดเผยความรู้สึกนะ การถูกรัก การเป็นที่รักนะ หรือการทำให้เธอรู้ว่าเธอนะเป็นที่รักนะ หรือเขานั้น นะ รักในแบบที่เขาเป็น รักในแบบที่ เขาไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรเลย ถ้าเขาเป็น introvert ถ้าเขาเป็นคนที่เก็บตัวไม่ค่อยพูด ฉันก็จะรักเธอในแบบที่เธอเป็น ฉันก็จะเปลี่ยนแปลงตัวฉันนะคะ ให้เข้ากับเธอได้ จะมีการเปลี่ยนแปลงเข้าหากัน The Temperance เพื่อที่จะรักษาความรักความสัมพันธ์นี้ไว้นะคะ นี่เลย เป็นความรักที่ยืดหยุ่นนะคะ ต่อกันและกันเป็นอย่างมากนะคะ เอาอะไรไว้ดี The Empress เป็น The Wheel of Fortune คุณและเขาจะได้เจอกัน เป็นพรหมลิขิตนะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ เขาหรือเธออาจจะเป็นคนที่เป็นราศีกันก็ได้นะคะ The Hermit นะ ราศีกัน Temperance ล่ะ Queen of Cups จะเป็นที่รักนะ ไพ่คู่ก็มา The Empress กับ The Hermit นี่เลยนะคะ คนหนึ่งเป็นคนที่ใจดี เป็นคนที่อารี เป็นคนที่ช่วยเหลือคน อีกคนเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดนะคะ เป็นคนที่ตื่นรู้นะคะ เป็นคนที่อยู่ได้ด้วยตัวเองนะ จะมาพบกัน จะมารักกันนะคะเนี่ยนะ เป็นความรักที่เป็นพรหมลิขิตนะคะ ขอไพ่ความรักให้กับชาวราศีตุลไพ่รัก อดีตความรักของคุณเป็นยังไงคะ อดีตความรักเป็นสายเปย์นะคะ ไม่คุณถูกเปย์คุณก็ไปเปย์เขา <laughs> นะ ความรักในปัจจุบัน เป็นความรักทางไกลนะคะ เป็นความรักที่ติดต่อกันทางไกล เมื่อไหร่ก็ตามที่ห่างไกลกัน ความรักก็ไม่เคยห่างไกลเลยนะคะ ก็ยังติดต่อสื่อสารกันเสมอ เป็นความรักที่ตัดกันไม่ขาด ความรักในอนาคตล่ะคะ ความรักในอนาคตเป็นเช่นไร ความรักในอนาคตเป็นเช่นไรคะ โอ้ ความรักในอนาคตนะคะ จะมีการได้แต่งงาน มีการได้จัดงานแต่งงาน มีการได้ร่วมกันนะคะ เปิดซองแต่งงาน นับซองแต่งงานอะไรแบบนี้ เป็นความรักที่เป็นรูปธรรมนะคะ เป็นความรักที่ดีงามนะ แม้ว่าจะอยู่ไกลกันหรืออยู่ใกล้กันนะคะ ดีมากๆเลย ขอไพ่ Love Message ให้กับคุณค่ะ โอ้เด้งออกมาเลย Twin Flame คุณเป็นคู่ Twin Flame นะคะ คู่ Twin Flame ก็จะมีบททดสอบเยอะนิดนึง ความรักความสัมพันธ์มันก็จะงงงกงกงนิดนึงแบบที่ไพ่ออกมาเนี่ยนะคะ <laughs> นะ มีบททดสอบเยอะนะคะ Third Party นี่ไง Twin Flame มาพร้อมกับ Third Party นะคะ They are the one เปลวไฟคู่ จิตวิญญาณกระจกเงา การเชื่อมต่ออันศักดิ์สิทธิ์ คุณและเขาเหมือนกระจกเงา นะ นี่ไง Six of Cups ก็เป็นคู่ Twin Flame ได้นะคะ จะมีการ separate แยกจากกันเป็นระยะระยะนะคะ จะเป็นความรักที่ตัดกันไม่ขาด เป็นความรักที่เหมือนกระจกเงา เขาหรือเธอ เขาและเธอ เป็นอะไรที่เหมือนกันมากนะคะ รักมาก เกลียดมากนะคะ Third Party จะมีบุคคลที่ 3 4 5 6 7 8 9 10 เข้ามาในความรักความสัมพันธ์ เข้ามาทดสอบพลังงานของคุณและเขาตลอดเวลานะคะ และ they are the one คุณและเขาเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วนะคะ เป็นพลังงานเก่าๆ ไม่ใช่พลังงานใหม่ๆ คุณและเขาได้เจอกันแล้ว คู่ partner ของคุณน่ะนะคะ คู่แท้ของคุณน่ะ คุณและเขาคือคู่กันนะคะ ขอพี่นางฟ้าแนะนำให้คุณหน่อย อะไรเอ่ย คุณได้อะไรเอ่ย conflict ขัดแย้ง ความรู้สึกที่คุณเก็บกดมานานกำลังจะได้รับการแก้ไข คุณสับสนระหว่างสิ่งที่คุณคิดว่าถูกต้องกับสิ่งที่ใจคุณต้องการ นี่คือความเครียดของคุณ นางฟ้าขอวิงวอนให้คุณทำตามหัวใจของคุณ ทำในสิ่งที่คุณต้องการ ถ้าอยากจะรักก็รักนะคะ ไม่ใช่ทำตามสิ่งที่คุณควรทำ นี่ไง ในความรักความสัมพันธ์แบบ Twin Flame มันก็จะมีความรักความสัมพันธ์แบบที่มี Third Party เข้ามาเกี่ยวข้อง ไม่ว่าคุณจะเป็น Third Party หรือมีใครเข้ามาเป็น Third Party ในความรักความสัมพันธ์ของคุณ คุณจะต้องทำตามนะคะ จิตวิญญาณของคุณที่จิตวิญญาณของคุณเรียกร้องทำตามหัวใจของคุณ ไม่ใช่สิ่งที่กฎของโลกมิติที่ 3 นี้กำหนดว่าสิ่งใดถูกสิ่งใดผิดนะคะ นี่คือบททดสอบของคุณว่าคุณจะทำตามความรักทำตามหัวใจ หรือคุณจะทำตามสิ่งที่สังคมบอกว่าถูก สิ่งที่สังคมบอกว่าผิด ถ้าคุณผ่านบททดสอบได้ คุณจะเจอความรักที่เบากายสบายใจ รักที่ไร้เงื่อนไข แต่ถ้าคุณผ่านบททดสอบนี้ไม่ได้ คุณจะต้องวนลูปกับการ separate แยกจาก วนลูปไม่รู้จบ ขอเป็นกำลังใจให้คุณ คู่ของคุณ ให้คู่ Twin Flame ทุกคู่นะคะ ได้ผ่านบททดสอบนี้ไป ได้พบเจอกับความรักอันแท้จริง ความสุขอันแท้จริงนะ แล้วพบกันใหม่ในเดือนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม เมื่อถึงเวลาอันศักดิ์สิทธิ์มาถึง เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น